อันก็ได้อ่ะมีรถอ่ะ
โอเคครับ
นี่แหละมีสองร้อยแพ็ค
อ่ะเท่าไหร่ครับพี่ หรือให้เลย
บอกคุณแป๊บนึง
ขอบคุณครับพี่
ไอ้ตาเอ้ยไม่ใช่
<laughs>
มีสี่อัน
ครับครับครับ
เอาไปใส่รถ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณแป๊บนึง
พี่งอมผมก็งอม
ห้าสิบคูณร้อย
ปะ
หมื่นหนึ่งนะพี่เลขอะไรครับ
เลขหนึ่งสี่สี่
เลขอะไรนะพี่
พี่กรหน่อยครับขอแรงแรง
หนึ่งสี่สี่
ร้อยสี่สิบสี่อ่ะความชัดเจนที่เขามีให้คุณอ่ะ
ว้าตอนนี้เขาผมเหมือนไม่ชัดเจนเลยอะครับ ที่เขามีให้
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
บิดเลยที่อย่างนั้นอ่ะ
ไม่ครับอันนี้ขอบคุณมากครับพี่ชายขอบคุณมากครับ
ครับ
มีมีมีเหลืออีกไหมพี่สักเศษเหลือเศษเหลืออะไรอย่างเงี้ยให้ให้แบบให้ให้เด็กมันอะไรอย่างเงี้ย
เหลือเหลือ ได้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 นี่นี่นี่เอาเศษไปทางนั้นเลข
ขอบคุณครับ
เลขอะไรเลขอะไร
เจ็ดห้าสองครับพี่
กูตีเสียไปเป็นกี่สิบล้านไอ้เหี้ยกูต้องมาให้ ให้ไม้
ไม่เป็นไรครับ
จัดใช่ไหมเล่าไว้ร้านตู้เก่า
ใช่ครับพี่ <coughs> หาแดกกับแก๊งไอ้ตู้นี่แหละไอ้เหี้ยมันซื้อขายง่ายดี
ข้างนอกพี่หลงไปไกลไฟที่สุดอ่ะนั่นแหละ
ไม่พากูไปส่งตรงนั้น พากูไปส่งตรงนั้นก่อน
ฮัลโหลครับมีมีใครเหลือไม้อีกไหมครับเผื่อแบบว่าทรัพยากรอะไรอย่างเงี้ย เราจะได้แบบแบ่งเบาภาระแก๊งขายได้เงินมาอะไรอย่างงี้ไงฮัลโหลครับมีใคร
เอาไม้ไปทำอะไร
อะไรนะครับ เอาไม้มา
ไปทำอะไร
ทำกล่องเตรียมอาวุธครับ
อ๋อรับรับกล่องหมื่นหนึ่งขายหมื่นสองเลย
อะไรไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ผมจะขึ้นนะไม้ภู
ตอน ใบแดงถ้าคนดูเขาไม่บอกเขาก็ไม่เคยห่วงคุณหรอกรู้ตัวได้ละตา
ประกาศโพสต์ขายอยู่เลยกล่องตีหมื่นหนึ่งแต่รับมาหมื่นเดียว
โอ้โหไม่เคย
กำไรหนึ่งพัน
โอ้โหมีไม้ไหมครับใครมีไม้ขายไหมครับ
ไอ้ตู้เคลียร์บินยังวะ
เคลียร์ไปแล้วกูอะ
กูยังไม่เคลียร์เลยไอ้บิน
มึงก็ไปบอกไอ้วิงดีบอกกูแล้วมันได้อะไรอะ
ไม่ก็ถามว่าเคลียร์กันยังกูทักกูเรียกไอ้วิงหลายรอบแล้วมันไม่มันไม่อยู่
อันเกงลายลายมังกรไปไหนอะตัวตัวจี๊ดอะ
ตัวจี๊ดไม่อยู่วันเนี้ยตัวจี๊ดไปฉีดยา เอางี้ขอฟังแผนจากหัวหน้าเสียไม่ได้สมอง
ไม่จากที่พี่เห็นพี่พี่เห็นเองไฟกันตรงนี้ใช่ป่ะพี่ยืนดูข้างบน ตอนแรกอะเราโคตรได้เปรียบเลย แต่เราเน้นเน้นเน้นชุบอะเราชุบ
ใช่
เราตายกันบ่อยอย่างแรกเลยอะเรารีบอะ
ต่างประเทศที่รับ
เราต้องแบบว่าพยายามแบบ
ประกอบ
ยื้อไว้ไปให้เพื่อนแบบคนนึงแทงก่อนก็ได้ แล้วก็รีบจบให้เร็วอย่างเงี้ย พอได้มาสักคนนึงก็พาไปอยู่ตรงซ่องที่มุมเราได้เปรียบอย่างเงี้ย เข้าใจปะเอามันจะได้ชุบเพื่อนไม่ได้ไงไม่งั้นก็อุ้มแล้วก็แทงเลยก็ได้ ไม่ต้องให้มันชุบอะไรอย่างเงี้ย ไม่ยาก
ใช่เหรออุ้มไว้ในมือแล้วแทงมาเลยอะนะ
ใช่ก็แทงแล้วก็หนีมาหาเพื่อนไง
โคตรตอดเนี่ย
แต่เราพลาดเห็นเห็นปะที่เขาถือศพเราแล้วเขาก็แทงกับกับพวกเองต่อ เห็นไหมเองก็ชุบไม่ได้
นี่ไงพอตอสเป็นของตอสแบบนี้ไงสมองเนี่ยดูดิ
อืม ลองลองดูลองเอาไปทำดูถ้าอยากไฟชนะนะแค่แค่นั้นเนี่ย เวลาตายอ่ะ
แล้วเวลาเวลา
แล้วก็รีบทำงานให้เสร็จก่อนไงต๊ะพอเสร็จแล้วก็จะมาอยู่กับเอ็งยาวไงเครื่องหมาย
เวลามันตายอ่ะเวลามันตายเราจะเพิ่งรีบไปช่วยเพื่อนเลยพออยู่กันอ่ะสมมติเพื่อนดวลกันอยู่ใช่ป่ะหนึ่งหนึ่งเราปิดไอ้นี่ได้
ดวลกันดูเอล
สี่เหลี่ยมงอมบ่อยไม่เท่หรอก
เราเราลากไอ้เนี้ย เข้ามาเข้ามาหาเพื่อนที่เราได้เปรียบเราก็วางรีบไปช่วยเติมเพื่อนแค่นั้นเอง
หวัดดีครับ
อ๋อแล้วถ้าสมมติถ้าสมมติเพื่อนแผ่วแบบโดนโดนโดนบัฟจนแผ่วอ่ะต้องทำไงอะ
ถ้า
ถ้าเป็นมุมของคุณต๊อดคุณต๊อดจะทำไงคุณจะแก้ไง
ถ้ามันแผ่วก็เหมือนใจมันเหมือนใจมันไม่สู้แต่แรกแล้วอะ อืม
แล้วคุณต๊อดเคยแผ่วไหมเวลาเตียบแก๊งใหญ่อ่ะ
อืม ไม่แผ่ว
เคยงอมไหมเคยงอมไหม
ก็งอมที่เด็กมันแผ่วไง ไม่รู้ว่ามันเล่นมามันเป็นเกมอ่ะ ก็อยากเล่นแบบให้มันหนุกๆไปเลย
เฮ้ย
มันก็คนเราก็ควรชนกัน้ได้ดิเอ็งไปกลัวคำบัฟของพวกมันทำไมอ่ะ
เอาแล ว อ่ะถ้าสมมตินี่นี่เป็นไอ้นี่เป็นอาหลงอะจะทำไงอะถ้าอาหลงตะโกนใส่อะตายดังๆอะแบบที่เขาชอบตะโกนอะจะทำไงอะ
ก็บอกดิมึงดิตาย ตะโกนดังๆไปเลย แฮงมาด้วยเนี่ยไอ้เหี้ยเมื่อวานนี้ไปถอนมาไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
ใช่
กินอะไรหนหงทองปะ
ฮะกินไอ้นี่ล้วงไอ้ตาเหี่ยวตาเหี่ยว
รวมข้าวเปล่าพี่
ไม่ตาเหี่ยวไง คนละเจ็ดสิบอ่ะ
เฮ้ย โคตรระห่ำอ่ะเดี๋ยวนี้กินของถูกได้แล้วไงไม่แสบคอเหรอ
มันก็ตามมีตามเกิดนะน้องชาย เงินที่บีก็ฝากเจ้าของเว็บไปหมดแล้วอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ฝากไปแต่เขาไม่ให้ถอนคืนอ่ะเน้นฝากไม่เน้นถอนนั่นเอง
ได้ข่าวว่าเป็นแบบเจ้าพ่อสล็อตตัวพ่อนี่ใช่ไหม
โอ้โหไม่ใช่ครับ มีไม้ค่ะ
เวลาปั่นเราเวลาปั่นแล้วมันแตกรู้สึกไง ดีใจไหม
กำไรไง
แบบ ดีใจไหมดีใจไหมเวลาปั่นแล้วแตก
รออะไรอ่ะน้องชายเอ้ยน้องชายหา
แล้วถ้าปั่นแล้วเสีย
หาไม้ให้พี่หน่อยได้ปะพี่อยากได้ไม้มาก
หาเงินยังไม่มีผมไม่มี
มีปูนขายปะ
ปูนไม่มีเหมือนกัน ไม่จกเราหรอเดี๋ยวนี้
อ๋อไม่อยากลงมือเองช่วงนี้แบบ ไม่อยากเป็นทำอะไรทั้งสิ้น
แล้ว แล้วธุรกิจห้าร้อยโลยังทำอยู่ไหมปล่อยเช่าวันละห้าหมื่นอะไรเงี้ย
มีมีปล่อยอยู่ครับปล่อยอยู่ปล่อยอยู่
สวัสดีครับพี่มาลีหล่อมาก
ใช่เหรอแล้วมีคนเช่าไหมมีควายมาเช่าไหม
มี มี มันก็ไม่แพงนะวันละห้าร้อยวันละห้าหมื่นอ่ะเขาไปตกสองชั่วโมงเขาก็เกือบได้คืนแล้วอ่ะเขาได้คืนเลยแหละมันได้หกหมื่นอ่ะที่เหลือก็กำไรชีวิตเขาไง
ใช่เหรออันนี้คือคิดมาหมดแล้วเหรอ
ใช่ครับ
แล้วใครเช่าอยู่ตอนนี้ใครเช่าอยู่
อ่ามีคนฟาร์มของครับเฝ้าอยู่ เขาเฝ้าอยู่เอ้ยเขาฟาร์มเขาเช่าอยู่เขาเช่าอยู่ เช่าไปสามคันแล้ววันละแสนห้า
แล้วถ้าเราโดนบิดอ่ะ บิดรถเงี้ย ฮัลโหลวิ่งไหนอ่ะ
ไม่บิดหรอกครับ มันทำสัญญา
ไม่มันไม่กลัวอยู่แล้วตอนเขาไปขายก็ไปดักนะ
แล้วมีปล่อยปล่อย ปล่อยเงินกู้ไหมมีปล่อยเงินกู้ไหม
อ๋อไม่ปล่อยครับไม่ไม่
เงินกู้ตอเตี่ย
ไม่มี
กูเรียกมึง
ไม่มีปล่อยไม่มีปล่อยอันนี้ผมไม่มีปล่อย
โอ้ที่ขายกล่องกล่องติวยังหมื่นหนึ่งหมื่นสองอะไรเงี้ย
อยู่ไหนอ่ะ
โอ้ขายเลยเอามาเอามาตีอยู่เนี่ยมาตีอยู่เมื่อกี้นี่ตีได้ไม้มาอันหนึ่งละขาดอันหนึงเนี่ย
รับมาหมื่นเดียวอ่ะ
ไม่พออะน้องชายพอจะมีสัก ขายพี่ป่ะ อันละหมื่นนะน้อง พี่ชายน้องชายรู้ว่ามีในแก๊งเองต้องมีคนเหลืออยู่ในตู้ดึงแหละรวมกันมาก็ได้เอาเอง
กล่องตีวุฒขายหมื่นซื้อหมื่นหนึ่งไปขายต่อเท่าไหร่อะหมื่นสอง
อ่า
ใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วทำทำงานเพื่ออะไรทำงานทำไมอ่ะ
เอา
เหลี่ยมเหลี่ยมเหรอ
ไม่ได้เหลี่ยมมันก็ต้องแบบหาเงินใช้ในแก๊งไงน้องชาย
แล้วไอ้วิธีนั้นยังทำอยู่ไหมกู้กู้เงินอ่ะไอ้กู้เงินอ่ะ ที่จะกู้เงินจากแก๊งใหญ่สิบล้านแล้วไปคืนสภาแล้วพอครบสองเดือนก็ไปคืนเอาเงินจากกู้เงินจากสภาสิบล้านไปคืนแก๊งใหญ่
ใช่ทำอยู่ครับจะทำอย่างนั้นอยู่
ทำหรอ
ทำสิ
แล้วเขาจับแล้วเขาจับได้ว่าเหลี่ยมมาทำไงอ่ะ
เอาเขาไม่รู้หรอกเพื่ออะไรตู้
ไปกินพิซซ่า
ฮัลโหลครับในแก๊งไอ้โนโตเลียไอ้โนโตเลียสเนี่ยครับมีใครขายไม้แพ็คกับปูนไหมครับหรือกล้องเตรียมอาวุธนะครับแก๊งใหญ่มันต้องใช้เงินนะ
หมดตู้แล้ว
ไม่บางครั้งเราอ่ะมีของอ่ะเราก็ต้องช่วยแบ่งภาระหัวหน้าแก๊งคือการแบบเออมีของอะไรแบบในตู้ก็มาขายใช่ไหม
ถูก
อืม
กูเห็นพูดมาสองรอบแล้วถ้ามีมันคงขาดแบบตอนเลยโพสมึงว่าเวลาเนี้ยมึงโพสหาเหอะเชื่อกูเถอะ
คนเลย
คุณตอนอยากได้ของไหมอยากได้ของฟรีไหมอยากได้ของฟรีไหมอยากฟาร์มของไหมเห็นไอ้สูตรแดงๆที่ยืนยืนอยู่ตรงตู้ไหม GAGEENANG อ่ะ
ใช่
เอาแม่งดิไหนไหนลองลองลอง
มันมันติดมันมันมันติดอยู่เดี๋ยวโดนสภาปรับเป็นหลายวันวันพรุ่งนี้พี่ก็ใส่สูตรได้แล้วใจเย็น
ไอเจมส์อยู่ไหนไอเจม
ใช่เหรอแล้วตอนจังหวะพี่ใส่สูตรพี่จะคิดจะเล่นกับใครไหม
ไอเจมส์ปลดล็อกรถดิเจม
หาพวกสูตรเทาก่อน
ใช่แล้วไหวเหรอไหวเหรอถ้าสมมติจะตีหัวกับแก๊งโตอะไรเงี้ยไหวเหรอโตก็สูตรเทาเนี่ย
เอาก็เอาง่ายๆได้ทุกโตคำเดียวเลย
ยกเว้นสี่คิงหรือว่าอะไร
ยกเว้นสี่เกียร์
ใช่เหรอกับ บี ซี ไหวไหม บี ซี ไหวไหม บี ซี ก็อยู่ tier สองนี่ได้ข่าวอ่ะ
อ้าวทำไมเขาไม่อยู่ tier สองอ่ะ
เขาลดคนไปอยู่ tier สองแล้วนี่กล้าไหมกล้าไหมกล้าไหมจะกล้าไหมนะจะกล้าหรือเปล่าจะกล้าไหมนะตอติจะกล้าหรือเปล่า
เดี๋ยวค่อยว่ากันตอนได้สูตรมาแค่นั้นแหละ
ไม่กล้าชัวร์ถึงได้สูตรมาก็ไม่กล้าหรอกผมความคิดผมนะคิดง่ายๆเลยนะ
เอาง่าย
เสียไม่ได้เปิด บี ซี อ่ะสุดท้ายเสียไม่ได้ก็จะงอมสู้ไม่ได้เหมือนเดิมเพราะอยู่ tier สอง
ได้หลังจากกูได้บ้านก่อนแค่นั้นแหละ
ได้บ้านอะไรบ้านมันมาสองหลังจะไหวเหรอกับดูไวโอเวอร์
บ้านบ้าน tier สองไง
บ้านไม่มีบ้าน tier สอง
ใช่เหรอมีแต่บ้านหนึ่งเหรอ
ใช่
แล้วคนไร้บ้านอย่างเราอะ
ก็ไม่มีที่อยู่ไงอยู่ข้างถนนเลงอะอยู่แลนไง ตอสมันกลัว บี ซี จะตายโห
อะไร
หลายๆคนยังรู้จริง
สวัสดีครับพี่ลี
สวัสดีครับสวัสดีครับ มาพากูไปเลยเดี๋ยวกูเข้าไปแทงในแลนเลยมารถอยู่ไหน
แล้วเวลาบีซี <laughs> เนี่ยไปก็ไปรถตัวเองเลยก็ไปเนี่ยไอ้สุลต่านน้ำเงินตัวแรง
<laughs>
ไหนไหนลองกล้าคุยกล้ากล้ามีปากมีเสียงกับ บี ซี ไหมอะอยากรู้อะ
กูเอง นั่นแหละ
อันนี้ใครซื้อให้เนี่ยรถเนี่ย
อืม
ใครซื้อให้เนี่ยคันเนี้ย
มีคนมาฝากเอาไว้
แล้วไอ้รถไอ้ก่อนหน้านี้หายไปไหนไอ้คันละล้านอะ
ไม่ไม่ผมไม่ผมไปผมก็ไปหาซื้อของนั่นแหละ แต่ว่าผมไม่พูดหรอกไม่หาเรื่องหรอก
ของดาจิมอะ
อ๋อไอให้ไอสอนรามมาไปใช้
อันนี้จะไปเปิดเขาเลยเหรอ
ก็ไม่พูดเยอะเข้าไปแทงเลย บอกวันนี้กูมาเอาคืน
แต่คนที่ชื่อชาร์กอะที่เคยถ่ายตังค์พี่อะเข้า GAGEENANG แล้วนะ
ใช่หรอ
ฝุ่นยังเข้าปอดชอบเธอมาตลอดพอจะเข้าตาได้ไหมอะฮาบ
เออ พี่ไม่เอาเหรอ มันได้นี่เพราะว่ามันมีมันมีปัญหาพี่มานี่
แล้วถ้ามันถ้ามันบอกว่าผมขอผมขอโทษไปแล้วอะอะไรอย่างเงี้ย
โปรเทคมันช่วยไม่ได้เนี่ย แล้วพี่ให้อภัยมันเหรอ
มันเอาเงินมาให้อ่ะ
เอาเงินไปให้เท่าไหร่
กี่หมื่นไม่รู้
โอ้ มันมันวันนั้นจำได้ไหมล่ะที่มันทำพี่ปากล่างสั่นอ่ะ
ใช่หรอมันข้อ
ที่มันทำว่าที่มันทำพี่ปากล่างสั่นที่มันมากับบีซีอ่ะ
เออว่ะ
แล้วที่มันบอกมึงถ่ายตังแฟนกูเหรอ
ใช่
จำได้ไหม มึงถ่ายตังแฟนกูเหรอกูเอามึงคูณห้ามึงเอามาให้กู
อุ้ย ได้
เท่าไหร่ แล้วพี่แล้วพี่ก็บอกครับครับครับเดี๋ยวผมไปกดให้อ่ะ
ได้ ขอบคุณครับหนึ่งร้อย
แล้วที่พี่รู้ว่ามันไม่มีแก๊งอ่ะ <laughs> โคตรเสียหน้าโอ้
มีกล่องซ่อมไหมน้องซ่อมให้พี่หน่อย
ไม่มี
เรียกช่างก่อน
พี่ชายต้ากูหาเรื่องอีกเลเวลวะรอบนี้เอาแม่งสุดเลยพี่ตา
เรียกเลย กล่องซ่อมต้องเอาไว้ใช้กับดูไว้อีก
ได้แต่ผมเอาเองแค่นั้นแหละ ผมเอาเองแค่นั้นแหละอย่าห้ามผมอย่าห้ามผมแล้วตอนนี้ผมเดือดแล้วด้วย กูเอาเองแค่นั้นแหละ ไอ้ก้า มากูเอาเองแค่นั้นแหละกูเปิดเลยนะกูเปิดเลยนะกูบอกเลยกูเข้าไปแทงเลยแหละ
ไม่ได้อะทีมแข่งที่เขามีแข่งกันอยู่ตอนเนี้ย
อะไรนะน้องอะไรนะอะไรนะ
จะทำทีมไหมจะทำทีมไหม
ไม่ไม่ไม่เหนื่อยวะมันเงินรางวัลมันน้อยถ้ามาหากินดีกว่าน้อง
ได้เหรอ
อืมทำ ตัวอย่างกับสี่คิง
Power up by ต๊อตติเลยนะ
เอาเอาเข้าจริงๆทำมาหากินดีกว่า เราช่างช่างคันนี้
คำคมบาดใจ
ซ่อมหน่อยครับซ่อมหน่อยครับ
ค่ะขอบคุณครับ
เลขอะไรครับช่าง
ห้าสองหกครับ
โอนแล้วครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม กูเข้าไปเปิดเลย แล้วพี่โดนพักแก๊งเงี้ยไปเปิดได้ปะ
เปิดใครอ่ะ
โอ้พวกมันอะ ได้อยู่นะเดี๋ยวกูเอง
โดนพักกี่วันอ่ะ
อ่า
อันนี้วันที่เท่าไหร่ละ
สี่ ห้าทุ่มวันนี้เป็นวันที่สี่
ขอบคุณครับ
ครับผม
แล้วเขาพักเรื่องอะไรอ่ะ
พี่ไม่ถามตู้หรือถ้าช้าเขากากีนัง เอ็น พี อาร์ จะไม่ตีกากีนังหรือ
แล้วคนชื่อชาร์กอย่างเงี้ยไปเข้า เอ กากีนังอ่ะที่เองบอกอ่ะ แล้วแล้วเองไม่ไปตีเหรอ
มันน้องมันมาคุยแล้ว
ไหน
กล้าเหรอ
กูเอง ฮัลโหล ฮัลโหลครับ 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 ฮัลโหลครับ
ครับ
อ่ามีไม้แพ็คขายไหมครับ พวกแกง
ไม้
ไม้แพ็คขาวครับ
พี่คอยมีปะ
นะผมไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยครับไม่มีเลย
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
แต่กี้ตอนคุยนี่มือสั่นหรือปากสั่นอะไรอย่างงี้ป่ะ
เขาทำตัวอย่างเขาเรียกว่าทำตัวอย่างกับซีคิงพอเอาเข้าจริงไงทำมาหากินดีกว่า <laughs> ไอ้ก้า
โอ้โหแม่งเอ้ยแม่งนึกว่าตอตติจะเป็นอีกคนเชี่ยเอ้ยเป็นอย่างนี้ไงนี่หว่า
เอามันก็ต้องแบบ
รับหลังรับหลังจัดอ่ะ
มันก็ต้องดูก่อน
ไหนไหนลองไปคุยกับกากินังดิที่มันเอาไอ้ช้าเข้าอ่ะ
ได้
โอ้ย
อย่าเลยพี่ผมเตือนด้วยความหวังดีคนในแก๊งจะเดือดร้อน
ได้ครับได้ครับ
สรุปไปหาหมอมาพี่สมาธิสั้นหรือยาวครับพี่
ยาวครับ
สมากิงกุงไกสมุไกกุงกิงแสงวอน
มาจุกู้
ไป
แต่มันมาขอโทษพี่แล้วนะมันจบไปแล้วนะ ได้เหรอ
แต่พี่ให้มันจบง่ายๆเลยเหรอ มันถ่ายตังค์พี่เลยนะวันนั้นที่พี่แบบยังพูดครับครับผมแต่ผมไปกดตังค์มาให้ครับแบบเหมือนเด็กเดินอ่ะ แม่งเปรียบเทียบพี่เหมือนบ่อยอ่ะไอ้เหี้ยแบบแม่งไม่ได้กลัวคนที่ชื่อตอตติเลยอ่ะ แม่งไม่รู้เลยว่าตอตติคือเป็นหัวหน้าแก๊งเสียไม่ได้อ่ะ
ได้
ได้แล้วพี่กูของขึ้นอีกรอบ
ไอ้เหยาอยู่ไหน
ผมคิดถึงแฟนเก่ามากครับพี่มาลีรักพี่นะ
ครับผมฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ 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 ฮัลโหล
ลองกันลองกระตุกลากไฟมันเด็ดตรงคอ
อ่านข้อความไอสมาธิสั้น
อ่านข้อความไอสมาธิสั้นพ่อมึงอะ <laughs> ต้องกระตุกลากไฟ ไอ้เหี้ย ฮัลโหลครับ ไม่ผมไม่ทำหรอก
เรียกเรียกผมว่าฮะ
ใช่ครับ
ครับว่าครับ
อ่าคนชื่อช้างนี่เข้าแก๊ง GAGEENANG ใช่ปะ ช้างโลเปสอะ
สวัสดีไอ้สมาธิสั้นหำก็สั้น
อะไรวะ
ไม่รู้เหมือน
อันนี้อะไรอะพี่
ไม่รู้อะ
สวัสดี
ทำไมล่ะครับ
ไม่ผมถาม
คนในแก๊งไม่เคยฟังเป็นเด็กเดินไอ้ตู้ไปเถอะ
แต่ไม่รู้ชาร์จรู้เดียวกันหรือเปล่านะครับผมไม่รู้
ชักโลเปสอะครับ
ผมผมไม่รู้นามสกุลเขาครับ
อ๋อแต่เข้าใช่ไหมแต่มีใช่ปะ
ใช่ครับ
โอเคครับ
ตะกี้ตะกี้เขาจะกระตุกลากไฟด้วยเมื่อกี้ไอ้ตรงตรงผมอะ
บอกไอ้อั้งหน่อยครับว่าไปอินเดียก็ตั้งใจเรียนไม่ใช่ไปหารัก
อันนี้ใครเนี่ย
ลิลิกครับลิลิก
ตะกี้เขา
บอกไอ้อังหน่อยครับว่าไปอินเดียก็ตั้งใจเรียนไม่ใช่ไปหารักแท้
กระตุกเลยเหรอ
ใช่เขาบอกขอกระตุกขอกระตุกลากไฟทีได้ปะอย่างเงี้ยแหละ
เสียมเก่งนะเตอร์
เอาจริงๆได้พูด
เด็กมันยังรู้
ไปดีกว่า
มึงจะไปยุ่งอะไรไม่ก็มาเล่นเฉย
ไม่ถามเขาเหรอเราไม่ถามเขาเหรอว่าไม่มีแม็กไม้แพ็คขายอ่ะ
เออมีไม้แพ็คขายไหมไม้แพ็คขาวครับ
ไม่ไม่มีนะครับไม่มีไม่มี
โอเคครับผมครับ
แค่นั้นแน่ไม่กับโดนพี่กระตุกลากพี่กูกระตุกลากไปตรงคอ
<laughs>
นากาน่าจะมีของเยอะว่ะพี่ตอนผมว่านะ
พี่ว่าผมเท่ไหมครับ
เขาน่ามีขายไม่ก็ไอ้กาเซียสอะ
ไปกาถามกาเซียสมาแล้วไม่มี
มันมีถามคนที่ชื่อโรลีดิโรลีอ่ะเสียโรลีอ่ะ บอกว่าขอซื้อกล่องกล่องตีวุฒหน่อยหมื่นหนึ่งจะเอาไปขายหมื่นสอง
เฮ้ยมึงไปหาพูดไอ้เหี้ยมันนี้ไม่ขาย
<laughs> ไปคุยกับมันดิมันขายนะโรลีอ่ะใจดีด้วย
ใช่เหรอเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ผู้ชาย
โรลีคือใครวะใช่เหรอคนดู
แต่เพลงไหนพี่โคตรพอ
ยังไม่คิดจะโทรหาพี่เลย
เหลี่ยมตู้เหลี่ยมแล้วเจอตอสเหลี่ยมกว่าแค่นั้นแหละ
อวยพรวันเกิดให้หน่อยชื่อบุ๊คขอหยาบหยาบ
ไอ้บุ๊กขอให้ตายห่าเร็วๆในชาติหมาขอให้แม่มึงจัดงานเกิดวันตายให้มึงอะ
ถามเขาดิ
ฮัลโหลครับคนชื่อหัวเอ้ยเขาชื่ออะไรนะผู้ชายคน
โรลีโรลีโรลี
ฮัลโหลครับคุณโรลีอยู่ปะครับเฮ้ยขอบคุณร้อยหนึ่งครับเสี่ยขอบคุณครับ ฮัลโหลครับ อะไรกูไม่ได้ไปเปิดเขากูหาซื้อไม้แพงมันก็เล่นพูดเล่นไปงั้นนะครับ อืมอยู่ที่ใครจะขึ้นก่อนแค่นั้นแหละ ผมไม่ติดให้หรอก ไอคนที่แบบว่าไปเชื่อมันก็โดนจูงจมูกเขาแค่นั้นเองอันนี้ผมก็พามาเล่นๆน่ะ
เป็นเด็กเดินตู้หรอนึกว่ารุ่นใหญ่ที่ไหนได้เลียไข่
เลียไข่พ่อมึงอะ อ๋อเหรอเอาน้ำส้มทำไมเหรอ มีแต่แกงทำไมอยู่
มีแต่แก๊งพี่เหรอ
ใช่ใช่อีกคนไม่รู้เมื่อกี้ใช่
แล้วพี่ขยันเหมือนกันนะเนี่ย
นิดหน่อยน้อง
หัวหน้าแก๊งแม่งดีแค่อย่างเงี้ยแหละ ทำเป็นตัวอย่างไงพี่แม่งเป็นตัวอย่างที่ดีจัดอะตอนเนี้ย โทรศัพท์เข้า
ฮัลโหลน้องว่าไงว่าไงน้อง
ที่พี่มาครับผมครับ
ใช่ใช่จะมันถามไม่เฉยว่ามีไม้แพ็คขายไหม
ทำไอชุดตีวุฒิไงพี่จะขึ้นขวานสองวันเนี้ยสองวันนี้ก่อนสล็อตขึ้นผมต้องได้แล้ว
โอเคโอเคโอเค สู้ๆน้องสู้ๆ
ครับผม
ฮัลโหลใครทำพี่กูโดนใบแดงมึงมานี่ดิไอ้เหี้ย ฮัลโหลครับ ฮัลโหล
ครับผมว่าไงครับ
อ่ามีไม้แพ็คสี
สปอยกากีนางมีคนใน
สีขาว
บี ซี เพิ่งเข้าด้วยไม่เสียมให้ตู้หรือ
ไม่มีครับ
โอโอเคขอบคุณครับ
พี่ชาย
ว่าว่าไงบอลว่าไง
พี่
ว่า เอ้ยบอลมีคนอยากเจอมึงอ่ะมึงอยู่ไหน
พี่กดพูดมาดิ
ไอ้บอลมีคนอยากเจอมึงอ่ะ
อยู่ที่ไหน
มึงไปทำอะไรไว้หรือเปล่ามีคนอยากเจอมึงอ่ะ
ทำอะไรยังไม่เห็นทำอะไร
พี่มาลีด่าไอ
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
วันเอาเตะนอน
แดงแดงได้ไหมเดี๋ยวผมขายปูนให้มีมีสิบกว่าลูกเนี่ย
เอาเอาเอาอยู่ไหนนะเราอยู่ไหน